สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ เจ็ด เดือน เก้า สองห้าหกห้า กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของผลแข่งยูฟ่ากลุ่ม E F G H สโมสรไหนรายรับเยอะสุด สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เรื่องของติอาโก้พร้อมลุยนาโปลีเฮนเดอร์สันพักต่อพร้อมแล้วฟังกันครับ ผลแข่งยูฟ่ากลุ่ม E F G H ศึกการแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยมีกลุ่ม E F G H ได้เริ่มการแข่งขัน จะมีกลุ่มไหนชนะแพ้กันบ้างไปฟังกันครับ กลุ่ม E ดินาโมซาเกร็บชนะเชลซีไป หนึ่งต่อศูนย์ ซาลซ์บวร์กเสมอ เอซีมิลานไป หนึ่งต่อหนึ่ง กลุ่ม F เซลติกแพ้กับเรอัลมาดริดแชมป์เก่าไป สามต่อศูนย์ เอเบไลป์ซิกแพ้ให้กับซานตาโดเนตไป หนึ่งต่อสี่ กลุ่ม G เซบีย่าแพ้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกถล่มไป สี่ต่อศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะโคเปนเฮเกนไป สามต่อศูนย์ กลุ่ม H ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะยูเวนตุสไป สองต่อหนึ่ง เบนฟิก้าชนะมันคาบี้ไฮฟาไป สองต่อศูนย์ สโมสรไหนรายรับเยอะสุด สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ปิดการซื้อขายตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ไปเรียบร้อย ทีมไหนที่สร้างรายรับเยอะที่สุด ทีมที่ได้รับเยอะที่สุดเป็นอันแจเป็นทีมที่ส่งออกนักเตะมากที่สุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านยูโร อันดับสอง สปอร์ติ้งลิสบอน เจ็ดสิบแปด ล้านยูโร อันดับสาม ไบรตัน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโร อันดับสี่ โมนาโก เจ็ดสิบสี่ ล้านยูโร อันดับห้า ลีดส์ เจ็ดสิบสาม ล้านยูโร อันดับหก เบนฟิก้า หกสิบห้า ล้านยูโร อันดับเจ็ด เลสเตอร์ หกสิบสี่ ล้านยูโร และอันดับแปด เซบีย่า หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโร ติอาโก้พร้อมลุยนาโปลี เฮนเดอร์สันพักต่อ เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือลิเวอร์พูลได้ออกมายืนยัน ติอาโก้ อัลคันตาร่า กองกลางพร้อมลงสนามเจอกับนาโปลี หลังจากที่ติอาโก้ได้รับบาดเจ็บนัดแข่งลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่มไป สองต่อสอง วันที่ หก สิงหาที่ผ่านมา ตอนนี้ฟิตพร้อมลงเล่นแล้ว โดยทางเจอร์เก้น คล็อปป์ได้กล่าวไว้ว่า ติอาโก้กลับมาซ้อมแล้ว ซ้อมวันที่สองคืนวันนี้ ซึ่งหมายความว่าเขาพร้อมแล้ว ส่วนจะลงเล่นนานเพียงใดเราจะได้เห็นกัน ส่วนจอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันกองกลางที่เจ็บไปต้องพักราวสามสัปดาห์ เป็นที่แน่นอนว่าจะไม่ได้ลงเล่นที่จะเจอกับนาโปลี หลังจากแข่งศึกยูฟ่าและเบรกทีมชาติแล้ว จะกลับมาเปิดบ้านเจอกับไบรตันวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลานี้ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะๆนะครับ